เอาฝาตู้ออก ซี่ตามไม้นี่แหละ ไม้หมดเลยซี่บนนั้น ไม้บนนี้ซี่บนนี้ ซี่ไปนำจับไปนำ ซี่ไปนำจับไปนำมันจังสิเทียง นี่ จับไว้แล้วก็มาจับเบื้องนี้มันมาซี่เบื้องนี้มัน ซี่เบื้องนี้ต่อ มันเป็นวิธีของข่อยอันนี้ นี่ ต้องออก สีเบื้องนี้ไป จับตัวเราเบื้องบาน พอดีบ่ ประกอบมา ขอลองเบื้องบาน เอาแบตมาใส่เทียบลองเบิ้งบาด เข้ากันบ่ นี่ หัวน็อตตัวนี้ครับจะได้เจียอีกนี่เจียหัวน็อตตัวนี้ เข้าบ่ได้ นี่จะได้ซี่ตัวนี้อีกบ่นี่ ซี่บนนี้บนเอาสายไฟลง ที่ จ้างมือเจียมานี่ <laughs> เจีย ຕົວນີ້ທ່ຽງບໍ່?
ເຈົ້າ ແມ່ນແລ້ວ.
ມາ ບາດນີ້ຄືມາເຈາະບ່ອນນັ້ນໃສ່ນີ້ ເອົາສາຍລົງໄດ້ບາດນີ້. ຕົວທາງກາງນີ້ ມັນສື່ກັບດອກໄຟທີ່ເຈາະຮູໃໝ່ແທນ ນີ້. ເລີ່ມປະກອບມັນ. ໃສ່ຕົວເທິງ ຕົວຟ້າຕົວເທິງ. ອັນນີ້ ຕົວນີ້ຊິຕໍ່ຈາກໂຊລາເຊວເຂົ້າມາ ມາເຂົ້ານີ້. ສາຍໂຊລາເຊວມາເຂົ້ານີ້ ໃນການ ຕົວນີ້ເປັນບວກບໍ່ ຫຼືເປັນຫຍັງ?
ບວກ.
ບວກ ຕົວນີ້ໃສ່ສີແດງ ສີແດງເຂົ້າ. ຟ້າໃສ່ຕົວລົບ. ຖ້າມັນບໍ່ເຂົ້າ ເຮົາມາເອົາກ່ອນ. ນີ້ ແລ້ວເວລານັ້ນເຮົາກໍເອົາອັນສາຍໂຊລາເຊວມາເຂົ້ານີ້ສອງເສັ້ນນີ້ ນີ້ກໍພໍ. ຕົວນີ້ຕໍ່ລົງຫົວແບັດເຕີຣີນີ້ ໃສ່ສອງເສັ້ນສຸດທ້າຍຕໍ່ໄປໃຊ້ງານ. ແບັດເຕີຣີມັນຕໍ່ໄວ້ ບັດນັ້ນແບັດເຕີຣີໃສ່ນຳຫຼັງ. ຕົວບວກຊິໄປຕໍ່ໃສ່ຫົວແບັດເຕີຣີ ບວກ ໃສ່ຕາມໝາຍມັນ.
แต่ละบิดก็หันแห้งบ่ได้แตกเปาะ ตัวลบตัวใส่หัวแบตเตอรี่ตัวลบบาด เวลานั้นไฟโซลาร์เซลล์มามันแล่นมาตามสายสีดำกับสีฟ้าเนี่ย มันก็มาสากกับแบตเตอรี่ เราต้องอยู่เขามันจำ คันว่ามันจำมันเรือนะครับมาตัดสุดมันออก หรือบอกก็เอาปลายคีมพับเข้าพับเครื่องกลางนี่แบบนี้นี่ แบบนี้เลยนี่ พุดจะกลายพุดเลย เอาเลยกระเทินเลยพอ ให้มันแน่นครับกันยังบ้าน ดูเขาจำเลยบ้าน นี่เราต้องทุบบนนี้ ได้แห่ นี่ แน่นเลยบ้าน นี่ งามแล้วบ้าน มาต่อบ้านนี้ต่อซ้ายนั่นได้บ้าน ที่ต่อไปใส่งานได้บ้านนี้ นี่ ต่อต้นเบิ่งต่อตัวนี้ก่อนเด้อบ้านนี้บ่ก็เด้อ ตัวเหลืองนี่เป็นบวกตัวนี้ตัวนี้ใส่บวกบ้านนี้ใส่ คือว่าบวก มันกลับกันนี่เบิ่ง ตรงนั้น นี่ ที่ต่อก็ใช้งานตัวนี้ สายขาออก ต่อใส่ดอกไฟดอกหยัง นี่มาบัดสายสีแดงเอาลงทางรุมมันเอาตัวรุมสุด ຈັບຄໍມັນຫັກໃສ່ໂລດ ງ່າຍບາດນີ້ ນີ້ເດ້ ດີເຂົ້າລີບມາເລີຍ ນີ້ຄືວ່າແລ້ວ ແມ່ນ ມາຕະນະຮັກມາຕໍ່ໄປໃສ່ດອກໄຟສອງອັນນີ້ นั่นแหละ มาแทนเฮายังได้ดอกไฟตัวที่สองเฮาก็ ต่อลายมาใส่นี้ ต่อลายมาใส่นี้อีกให้เป็นคู่กัน เอาลวดมาใส่นี้ ข้ามกันมานี่ ตัวนี้ข้ามมานี้ตัวนี้ข้ามมานี้ หนึ่งดอกที่หนึ่งนี่ดอกที่สองก็ได้สมมุติว่า แบตเตอรี่ใส่ได้บาทนี่ลบนี่ นี่ นี่ ตัวแดงเป็นบวกเอาก็ใส่บวกใส่ นี่ ใส่บวกใส่แล้วก็ บรรดาที่สมมุติว่าสาธิตซื่อๆเด้อนี่เด้อ นี่ใช้นี้ใช้ลบใส่นี้บ่นี่แต่มันก็สิได้ ใช้ได้จริงเลยแหละนี่ นี่ นี่ใช้ลบ ปั๊บเสียบเข้าไป นี่วนมันก็ขึ้นปั๊บเลยถึงเห็นบ่แน่ ครับ 12.2 โวลต์นี่แบตเตอรี่นี่ บัดนี้ต่อหม้อไฟแล้วบัดนี้เรามาเอา สายโซลาร์เซลล์เขาบัดนี้ นี่ตัวนี้สายโซลาร์เซลล์นี่ นี่ มาเขาบัดนี้ นี่มันอย่าให้มันจูกันมันจะช็อต นี่สายโซลาร์เซลล์เขา มันก็เด้อเอาคีมมาแปลงหัวสายก่อน พูดออกไปนี่ให้มันยาวๆ เห็นบ่บากมันมีบากดอกคีมมันก็มีบากมันนี่ใช่นี่จะบากมัน นี่ไปหูโลดแน่นี่ นี่แล้วป่ะนี่ นี่ เอามาเสื่อมกลัวก่อนบัดนี้มาสายนี่ก็ได้ มาถึงหรือบ่แล้ว ปึ๊บ ทำใส่สาร ดึบวายอยู่อันเนี้ย นี่ หัวมันจุๆใส่สารนะครับมันเสื่อมก่อนบัดนี้ แพ้ใส่กัวเลยบัด จอด ที่จอดนะก็หดไปหดมาในนี้ ใส่กลัวเนาะ นี่เอาตัวนี้มาบ้าน นี่ให้มันเป็นน้ำโอเคบ้านนี่ ใส่บ้าน เอาก็มาต่อบ้านนี่ จะต่อเขา ต่อเขาสากมันบ้านนี่บ้านนี้ เขาจื้อว่าเนี่ยมันมาจากแผงนี่ตัวสีดำสีดำนี่เป็นลบ ตัวนี้เป็นบวกนี่ บัดนี้เขาก็เอาตัวลบใส่ ใส่น้ำเบิ่งว่าตัวแผงเขาเนี่ยแม่นตัวนี้นี่ ใส่สีฟ้ากับสีแดงนี่มันแล่นขึ้นมาเทิงพี่นี่ ลบอยู่เทิงเนี่ยเขาก็ลบใส่สิ ปาก่อนตัวนี้เอาตัวลบใส่ก่อน
ตัวนี้เนาะ
ถ้ามันบ่ถนัดเขาก็ดัดหัวมันเข้าแบบนี้ก่อน กระโบกมัน นี่ สิ่งสำคัญเลยจือว่า ให้ต่อแบตเตอรี่เข้าก่อนซัดเจอมันฮะอันนี้เขาซัดเจอสีส้มฮะ เทียบกับหัน เขาเน้นให้มันคุ้ง แล้วก็จังหัน หันหลายมันก็ตุกกระลอกออก นี่ แล้วก็หัน ใส่บวกใส่บ้านนี่ ใส่ สิกแหวนมันขึ้นมาถึงเดี๋ยวเขาแล้ว นี่เอาแล้วสมมติว่า เราต้องเสียกว่ามันแน่นมืดบ่ทำมันนี่ บัดนี้แหละเฮา หลังจากมันเข้ามาแล้วเฮาเบิ่งบัดนี้เห็นเลยนี่ แบตมันเขียนนี่ 12 โวลต์.2นี่ ตอนนี้นี่ แผงเขาพาต่อ ที่ได้ขึ้นไปต่อแผงอยู่ทึ่ง ขึ้นไปเสียบแผงอยู่ทึ่ง ขึ้นไป
ยังอยู่เทิงมี
มีแผงอยู่ทึ่งแผงหนึ่ง บัดนี้เฮามา ต่อแผงแล้วมันจะเห็นมันขึ้นมาในนี้ PV เป็นศูนย์อยู่นี่ ต่อแผงปุ๊บเข้ามามันจะเห็นหูปนี่ขึ้นมานี่ นี่หูปตะเวนนี่ แผงน้อยหันเด้อ เห็นว่าแผงน้อย เล่ แผงน้อยได้ เห็นบ่ส่วนหนึ่งมันบ่ต่อฮะ ได้ ได้แล้วบัดนี้ลงมา บัดนี้ มันมีหูปตะเวน มาไหนคือว่าได้นี่21 โวลต์จุดหนึ่ง ไฟจากแผง นี่เห็นบ่เฮาไปเสียบแผงเขาแล้วมันสิเห็นหูปตะเวนมานี่21.1 โวลต์นี่ มันมีไฟมาจากแผง ตัวนี้แบตเตอรี่ 12.2 โวลต์ เนาะอยู่แผงมันสิเกินดอกเพื่อมันดันเข้ามาเด้มันสิมาสากเข้า บัดนี้เฮามาเปิดใช้บัดนี้ ที่มาตั้งค่ามันใช้งานได้บัดนี้ อัปปดามันบัดนี้ เอาใส่ไก่ใส่บัดนี้ นะแทกเอาเถอะตัดโหลดนี่ นี่ห่อนี้ นี่บนนี้เผื่อไว้เผื่อมันยันพี่ ตัดเลย เอาเคเบิลไทมามัดบาดนี้ เคเบิลไทสั้น แล้ว นี่เอามาจับยึงๆเบิ่งก่อนว่าส่ำใดมันสิพอเหมาะสมควรใส่จักเส้น ลองจับเบิ่งสมควรใส่จักเส้นใส่หลายๆก็บ่ดี
สองเส้น
นี่จึบ มัดตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน ทำอิฐนี่เฮาสิบ่ฟ้าวหัดแน่น ตึงไว้เอาหนึ่ง บ่ให้มันหย่อนหลาย ตัดได้เลยบัด นี่ งามไป